มนตรีเนี่ย เราจะมีนโยบาย ผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นจึง ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาจริงเนี่ย เศรษฐกิจหาดใหญ่ก็จะฟื้นเลย เมืองปลอดภาษีนี่คืออะไร เมืองปลอดภาษีคือเมืองที่ ที่ไม่มีสินค้าหนีภาษีแล้ว มันจะไม่มีสินค้าหนีภาษี เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย สินค้าที่ต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ย มันไม่มีภาษีซะแล้วมันก็ปลอดภาษี เมื่อปลอดภาษีการค้าขาย ก็ทำได้สะดวกและราคาถูก อย่างเช่น ในสิงคโปร์ ในฮ่องกง เขาจึงมี จึงเป็นสวรรค์ของนักจับจ่าย เป็น shopping paradise เพราะของถูก และก็ไม่มีภาษีสำหรับการช้อปปิ้งในส่วนที่กฎหมายให้อำนาจ และในส่วนประเทศไทยเนี่ยได้มีการแก้ไขประมวลรัษฎากร ไปแล้วนะครับเมื่อต้นปีนี้เองถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำเมืองปลอดภาษีจริงอยู่ว่าท้องถิ่น ทำอะไรไม่ได้มาก แต่ท้องถิ่นต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการ ให้ความยินยอมให้การผลักดันและมีส่วนร่วม จึงจะสำเร็จได้นะครับนโยบายนี้เนี่ยถ้าทำสำเร็จเนี่ยหาดใหญ่จะฟื้นจากวิกฤตอย่างรวดเร็ว เราจะกลายเป็น shopping paradise เป็นสวรรค์ สำหรับ นักจับจ่ายนักช้อปปิ้งทันที เพราะฉะนั้น นี่เป็นตัวหนึ่งที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจหาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว เพียงแต่มาตรการดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจะให้เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ให้ยาวเลยไหมหรือว่าเป็นช่วงๆและประเมินผล อันนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องที่เกินอำนาจของเทศบาล ดังนั้น การมีส่วนร่วมในการผลักดัน เมืองปลอดภาษีเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ที่ผมคิดว่าเป็นนโยบายที่จำเป็น ต่อสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือกองทุน เพื่อส่งเสริมอาชีพ หรือพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน เราเคยมีกองทุน พัฒนาอาชีพของเทศบาลนครหาดใหญ่ ที่ให้ กรรมการชุมชนและก็ กรรมการกองทุนเนี่ยเป็นคนพิจารณา เพื่อแก้ไขปัญหา เงินทุน ของผู้ประกอบการหรือคนที่จะทำ business ทำธุรกิจ ไม่ว่าพวกสตาร์ทอัพหรือที่ทำอยู่แล้ว เมื่อขาดเงินทุนเนี่ยเขาหาแหล่งทุนไม่ได้ บางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินไปกู้หนี้นอกนอกระบบเสียดอกเบี้ยรายวัน พวกนี้ก็สามารถใช้เงินกองทุนเนี่ย นำมาดำเนินธุรกิจมาแก้ปัญหาในชีวิตได้ ซึ่งเราได้ดำเนินการถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโครงการนี้ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในสมัยแรกที่ผมมาเป็นนายกเทศมนตรี ก็เกิดโครงการนี้แล้ว โดยเป็นนโยบายตั้งแต่สมัยแรกนะครับและเงินในโครงการนี้ก็ยังไหลเวียนหมุนเวียนอยู่ได้ พูดง่ายๆว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ในเมื่อ คนรากหญ้า คนที่มีกำลังน้อย จะเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับไหนจะกู้ธนาคารไหนจะหลักทรัพย์ไหนจะเครดิตของเขาอีก เขาก็ทำยาก ผมยกตัวอย่างเช่นคนขายขนมครก อยู่ริมถนน ระดับโลกระดับนานาชาติก่อน เพราะณขณะนี้เนี่ยทุกประเทศต้องพึ่งพาตัวเอง เราต้องพึ่งพาเศรษฐกิจชุมชนเราสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ไม่ใช่ว่าอาชีพค้าขายในชุมชนถามอะไรขายยาบ้า ขายหวย เปิดบ่อนเปิดซ่องไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูก มันเป็นอบายมุข แต่เราต้องการอาชีพที่ ยั่งยืน และเป็นอาชีพที่สุจริตให้กับประชาชนของเรา ไม่งั้นคน อีกเยอะ ที่อยากจะประกอบอาชีพและไม่มีทุนที่สำคัญก็คือไม่มีตลาด ตรงนี้เป็นการต่อยอดที่เราสามารถทำได้อยู่แล้วในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของเทศบาล ในเรื่องกองทุนพวกนี้เราเคยทำและก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะฉะนั้นการการ กองทุนพวกส่งเสริมอาชีพทั้งหลายเนี่ยมันเป็นภารกิจภารกิจท้องถิ่น แต่เพียงแต่ว่าเราอย่าให้ทำให้เป็นระบบราชการจนเกินไป เราต้องให้เอกชนเขามาดูแลเงินของเขาเอง เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นการกระจายอำนาจที่สมบูรณ์ เพราะว่าให้ประชาชนตัดสินใจกันเองดูแลกันเอง รับผิดชอบกันเอง แล้วก็ไม่ได้เสียหายด้วยและที่สำคัญความเป็นเงินกองทุนเนี่ยมันเกิดการหมุนเวียน ถ้าบริหารดีๆนอกจากเงินไม่หายแล้วเงินยังเพิ่มพูนด้วย งอกเงยด้วย ถูกไหมฮะเงินยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยเพราะมันมันจะมีดอกเบี้ย แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยรัฐไม่ได้ต้องการมาเอามาพัฒนาหรอกแต่เราต้องการให้สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในในบริหารพูดง่ายๆว่ามันเป็นมันมันเป็นเหมือนธนาคารประชาชนนะครับ มันเหมือนกับธนาคารประชาชน ที่ประชาชนเป็นเจ้าของธนาคารเอง และตั้งใจแล้วว่าถ้าทำได้เนี่ยได้เข้ามาทำ เราจะให้ชุมชนละล้าน ร้อยสามชุมชนก็คือร้อยสามล้าน เงินร้อยสามล้านที่ลงชุมชนละล้านเนี่ยเราก็สามารถสร้างอาชีพได้เยอะบางคนทำดอกไม้จันทร์ และดอกเบี้ยไปแพง เพราะว่าในที่สุดเขาก็จะเป็นหนี้มากขึ้นมากขึ้น หรือแม่ค้าในตลาดสดก็เหมือนกัน ไปซื้อของมาขายพอขายไม่ได้เพราะเกิดวิกฤตโควิดอย่างเงี้ย ของเน่าของเสียก็ต้องไปซื้อของมาใหม่เกิดวงจรอยู่อย่างเงี้ยและในที่สุดก็เงินหมด พอเงินหมดก็ต้องไปกู้มาพอกู้ก็เสียดอกเบี้ยตรงเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาในระดับรากหญ้าได้เลย ที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราต้องการให้กองทุนนี้บริหารโดย ภาคประชาชน และที่ทำผ่านมาก็คือให้ประชาชนพิจารณากันเองตัดสินใจกันเอง โดยไม่ ไม่มีการแทรกแซงจากภาคการเมืองหรือว่า ฝ่ายข้าราชการ เพื่อประโยชน์ตกกับประชาชนจริงๆสองนโยบายนี้เป็นสองนโยบายที่เราได้ผลักดันนะครับแล้วก็ ในเรื่องกองทุนเนี่ยเราก็ทำมาแล้วเราก็จะรื้อฟื้นเรื่องนี้กลับเข้ามาอีก เพราะณสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก เพราะว่า ไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้ ยกเว้น กู้นายทุน แล้วก็บางครั้งเนี่ยโดนข่มขู่โดนคุกคาม ดอกเบี้ยแพง ทำอะไรก็ไม่คุ้มนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในเรื่องของของเมืองหาดใหญ่ยังมีอีกหลายประการ อย่างง่ายๆก็คือการจัดอีเวนต์ต่างๆการจัดเทศกาลต่างๆที่สำคัญ อย่างเช่นเทศกาลใหม่ๆเทศกาลดนตรี อะไรต่างๆที่มันมันทำต่อเนื่องได้ได้ได้ยาว ทำได้ทุกปี เราก็มีหลายเทศกาล ก็ อาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่ที่ที่เราจะเร่งดำเนินการอาจจะดูว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะต้องนำ ในเรื่องของความเป็นเมืองอัจฉริยะมาใส่ พวกแอปพลิเคชันต่างๆก็สามารถเอามาลงมือถือได้ทั้งในเรื่องของการบริการของเทศบาลในแทบจะทุกเรื่อง รวมทั้งการชำระภาษี แล้วก็การแม้กระทั่งการคาดการณ์น้ำท่วม นะครับหรือแม้กระทั่งการร้องทุกข์ ของประชาชนที่ร้องเข้ามาแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยไปแก้ปัญหาแล้วก็ ตอบกลับไปถึงตัวผู้ร้อง เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ทำได้หมดโดยเทคโนโลยีในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องยากเลย ทำได้หมดนะแม้กระทั่งจองตั๋วเครื่องบิน ในเรื่องของตารางเวลารถโดยสาร เครื่องบินรถไฟ เพียงแต่ว่าตรงนี้ต้องมาดูว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นภารกิจของท้องถิ่น และเป็นประโยชน์เนี่ยเราจะนำมาใช้ แต่ว่าไม่ใช่ทำทุกเรื่องนะครับไม่ใช่ทำทุกเรื่องบางเรื่องเนี่ยควรจะเป็นเรื่องของเอกชน เราไม่ควรจะไปแทรกแซง บางเรื่องเป็นเรื่องของของการแข่งขันอย่างเสรีในท้องตลาดเราก็ไม่ควรจะไปเข้าข้างใคร นะเพราะฉะนั้นท้องถิ่นเนี่ยในในภาวะแบบนี้เนี่ยยังมีภารกิจอีกมากที่จะต้องทำ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันยุติมันเสร็จสิ้นไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ยังมีโอกาสมาท่วมใหม่ได้อีกเรื่องนี้ก็จะเป็นนโยบายหลักของทีมผมครับ
I can't think nothing better than spending my day with you.